สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูว่าทำไม เวลาเราปลูกผักหวานป่าเนี่ยต้องมีไม้พี่เลี้ยงนะครับ เพื่อนๆคงได้ยิน มาเยอะแล้วนะครับว่าถ้าจะปลูกผักหวานป่า นะครับต้องมีไม้พี่เลี้ยง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่าทำไมต้องมีไม้พี่เลี้ยงนะครับ ผมลองขุดรากนะครับของเขาดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ รากของผักหวานป่านะครับ จะไปเกาะติดกับ รากของไม้พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับอันนี้คือลำต้นรากของไม้พี่เลี้ยงนะครับ อันนี้คือรากของผักหวานป่านะครับสีอ่อนๆกว่าเนี่ยนะครับคือรากของผักหวานป่านะครับ ส่วนสีเข้มๆนี้เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับเป็นต้นลำไยนะครับ ถ้าดูจากภาพนี้แล้วนะครับ ผักหวานป่านะครับก็เปรียบเสมือนกับ ไม้กาฝากชนิดหนึ่งนะครับ ที่อาศัยน้ำเลี้ยงนะครับจากพืชอื่นจากต้นไม้อื่นนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าไม้พี่เลี้ยงมีความจำเป็นไหมนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยนะครับ ในช่วงที่เขายัง เล็กๆอยู่ยังไม่โตเนี่ยเขาก็จะอาศัยน้ำเลี้ยงนะครับจากต้นไม้อื่นนะครับจากไม้พี่เลี้ยง ครับ แล้วไม้พี่เลี้ยงที่ ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับก็คือต้นลำไยนะครับ คือต้นลำไยเพราะว่า ต้นลำไยเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถให้น้ำเลี้ยงกับต้นผักหวานของเราได้นะครับไม่ตายง่ายนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะปลูกผักหวานนะครับไม้พี่เลี้ยง ก็มีความสำคัญนะครับต้องปลูกคู่กัน นะครับโอเคครับ